วันนี้เพื่อนทานมาหารที่ร้าน กับเพื่อนเอ มาสั่งปลาทูทามปลา
ปลาทูนึ่ง นะปลาทูนึ่งทอด
ปลาทูทอดปลา
อ่าปลาทูทอดน้ำปลา
หมึกไข่เค็ม
นี่
ก็ เอออะไรวะเนี่ย
ห้า
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา ต้มยำ
ต้มยำอกหัก
ดูอะไรเอ่ย อะไรอะ
ปลาทู
ปลาทู
ปลาทูอะไรวะ
ตัวนี้อ่ะ
อ๋อ ปลาทูดำปีเลย
กับเหล้าเหลือเหลือ
<laughs> เหลือไหนมาอาชน ไปเที่ยวไหนมา
ไปฝั่งน้ำปานมาครับ
อ๋อนกเป้าไอ
ก็หนุกอยู่จ้ะ
<laughs>
ไม่ ไม่มีสคริปต์นะเนี่ย
อะไรนะ
ไม่มีสคริปต์
ไม่มีมีแต่สเก็ต
ที่ว่าคุยโทรศัพท์
อ่ะ
ที่ว่าคุยโทรศัพท์กับใคร
เดี๋ยวจะมาวันที่เท่าไหร่
นะ
สิบสาม หรือไม่ก็หลังสิบสามหลังสงกรานต์
สาม เหรอนัดใครไว้มั้ง
มีไอ้ดิฟไอ้เงาไอ้แต้ว อ่ะประมาณเนี้ยตัวหลัก
จะไปนอนที่เดิมที่มือนอนเนี่ยเหรอ
ๆไม่รู้อ่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน
ไม่กะจะลงไปนู่นอ่ะประจวบอะไรของมันนู่นเลย
อืม อ้าว โอเครับประทานอาหารก่อน วันนี้กินเหล้าอะไร
เออวาเลนไทน์
บาเลนไทน์ ข้างในบาเลนไทน์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ข้างนอกกับบาเลนไทน์แน่
นี่นี่
อ๋อเขามีจุก ไอ้เหี้ยมีจุกก็ตอกได้
เป็นจบ เอาเอาขอจานอีกใบ
ได้
ที่เกียจล้างเหรอนี่
มันไม่ได้คนล้างไง
อ๋อ